Fallout นะครับ แล้วก็คำถามว่าแรงแค่ไหนกับเรตติ้ง week แรก จริงๆ ขั้นแรกก็ต้องยินดีกับทาง Fallout กันก่อนนะ ถือว่าผมคิดว่าถือว่าน่าจะเป็นผลงานที่เปรี้ยงปร้างที่สุดอันนึงของทาง Prime Video เลยก็ถือว่าเข้าเป้านะครับ เพราะว่ามีการประกาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะได้ไปต่อในซีซั่น2นะผมก็ได้อีเมลจากทาง Prime มาว่าได้ไปต่อนะ แต่มีส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันพอจะทำให้เราอนุมานได้ว่า Fallout เนี่ยมันสร้างยอดวิวได้มหาศาลมากมายแค่ไหนนะครับ โดยท่อนนี้ผมขออนุญาตอ่านให้ฟังแล้วกันนะเขาเขียนมาในอีเมลเขาเขียนว่าซีรีส์ที่เต็มไปด้วยพลังเรื่องนี้ได้รับเสียงตอบรับอย่างถล่มทลายจากผู้ชมทั่วโลก โดยติดอันดับ 1 ใน 3 รายการที่มีผู้ชมมากที่สุดบน Prime Video และเป็นซีซั่นที่มีผู้ชมมากที่สุดตั้งแต่ Ring of Power อ่ะ งงไหม ถ้างงผมจะขออนุญาตแปลไทยเป็นไทยให้อีกที คือมันแปลว่าอย่างนี้ครับว่าในหมู่ซีรีส์ทั้งหมดอ่ะ ที่แบบมี 3 4 5 6 7 8 9 10 ซีซั่นหรืออะไรก็ตามแต่ที่ Prime Video เคยทำมาเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยติดอยู่ในอันดับคือ top 3 อยู่ในอันดับ 3 เลยผมคิดว่าน่าจะอันดับ 3 แหละ ไม่งั้นมันไม่พูดว่า top 3 หรอก ไม่งั้นมันบอกอันดับ 1 อันดับ 2 ไปแล้ว มันบอกว่าอยู่ในอันดับ 3 แต่ถ้านับเป็นแค่1ซีซั่นน่ะ1ซีซั่นเนี่ย ถ้านับเป็นซีซั่นต่อซีซั่นเนี่ย มันเป็นรองแค่เรื่องเดียวคือ Ring of Power ถามว่าเอ้ย แบบนี้มันก็เป็นตัวเลขอะไรที่เราไม่เห็นตัวเลขนี่นาใช่ไหม แต่ก็พออนุมานได้นะ ว่ามันก็ต้องดีกว่าทั้ง In the Boy Invincible Gen V อะไรพวกนั้นนะถ้านับตามซีซั่นคิดว่าน่าจะดีกว่าพวกนี้ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์หลายๆซีซั่นรวมกันเนี่ยอันนี้อาจจะไม่แน่เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่ามันชนะอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าถามว่าในเชิงของตัวเลขเนี่ย ถ้าเทียบกับซีรีส์อื่นๆ ที่เรารู้จักกันเนี่ย มันจะประมาณไหน ผมเนี่ยได้มีทำการไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะพอหาตัวเลขที่จะมาเปรียบเทียบได้ไหมว่ามันที่มันบอกว่ามันดีมากๆเนี่ยตัวเลขจริงๆ คนดูมันเยอะมากน้อยแค่ไหน ซึ่งสิ่งหนึ่งที่พอจะหาได้ก็คือเรตติ้งในอเมริกา ก็คือต้องบอกก่อนว่าเวลาที่อเมริกาเนี่ยเขามีการฉายซีรีส์เนี่ยไอข้อมูลคนดูจริงๆอ่ะมันไม่มีการบอกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่มันจะมี third party หรือว่าคนที่เป็นแบบเจ้าที่ 3 เจ้าอิสระที่จะไปหาข้อมูลจากเดี๋ยวไปหาตามมือถือเดี๋ยวไปตามเรตติ้งตามที่วงทีวีเขาก็จะสามารถหาข้อมูลตรงนี้มาได้ แต่ถามว่าเขาหามาได้ยังไงเนี่ยอันนี้ก็ยังเป็นความลับทางธุรกิจของเขาเขาก็ไม่ได้บอกนะแต่มันก็จะพอทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงกันบ้าง แต่ว่าเวลาที่คิดมาตัวเลขพวกนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้คิดมาแบบว่าเป็น 7 วันของหนังซีรีส์นะแต่เขาจะคิดเป็นแบบช่วงเวลา เป็นสัปดาห์ต่อสัปดาห์ต่อสัปดาห์มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่เป็นแบบวันแรกของซีรีส์นั้นกับวันที่ 7 ของซีรีส์นั้นแต่อาจจะเป็นแบบวันที่ 3 ของซีรีส์นั้น ถึงวันที่ 5 ของซีรีส์นั้นอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นรอบ 7 วันอะไรประมาณนั้น คือมันไม่ใช่ตัวเลขแบบวันแรกเลย เพราะฉะนั้นการเปรียบเทียบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เรียกว่า 100% แต่มันพอให้เราเห็นว่าตัวเลขมันออกมาประมาณไหนแล้วกันนะครับอ่ะตัวเลขของ Fallout เนี่ยตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 18 เนี่ยตัวเลขมีคนดูในอเมริกาทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ 1,500 ล้านวิวนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะนะครับถ้าเทียบกับซีรีส์ในปีนี้นะที่เข้าฉายกันมานะครับอย่างเช่น Three Body Problem เนี่ยนะครับก็ทำไปสัปดาห์หนึ่งก็อยู่ที่ 1,600 ล้านวิว The Gentleman เนี่ยอยู่ที่ 1,800 ล้านวิวก็ถือว่าเฮ้ย2เรื่องนี้ดูเหมือนมีกระแสดูเหมือนแรงเนี่ยก็ยังตาม Fallout อยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่ามีคนที่สูสีไหมมีครับคนที่สูสีแล้วบางเจ้าเนี่ยบอกว่าน่าจะเหนือกว่า Fallout ก็คือ The Avatar The Last Airbender นะครับอยู่ที่ประมาณ 2,555 ล้านวิวใน 7 วันนะครับในรอบ 7 วันซึ่งบอกก่อนทุกเรื่องเนี่ยมันไม่ได้เข้าฉายวันแรกนะมันก็จะมีเข้าฉายประมาณ 2-3 วันก่อนอันนี้เราคิดทั้งสัปดาห์หลังที่เข้าฉายไปเรียบร้อยแล้วนะครับว่ากันง่ายๆนะครับตัวเลข 2,500 2,600 ล้านที่ Avatar The Last Airbender ได้หรือว่า Fallout ได้นี่คือตัวเลขที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากๆแล้วก็อย่างที่แบบ The Last Airbender Netflix ก็ให้2ซีซั่นเลยซีซั่น2กับซีซั่น3ก็ได้ทำทันทีเลยเพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆแล้วก็ไม่ใช่ตัวเลขที่ทำกันได้ง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จมากๆสำหรับ Fallout ถามว่าเฮ้ยถ้าเทียบกับ The Last of Us เนี่ยสามารถเทียบกันได้ไหมเฮ้ยวิดีโอเกมมันไหนมันดีกว่าคนดูเยอะกว่าระหว่าง Fallout กับ The Last of Us พูดกันตามตรงเทียบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าวิธีการเข้าฉายของทั้ง2ซีรีส์เนี้ยแตกต่างกันคือ Fallout เนี่ยจะเข้าทีเดียวพร้อมกัน8ตอนเลยใช่ไหมครับแต่ว่า Last of Us เนี่ยเขาจะเข้าตอนละประมาณว่าสัปดาห์ละตอนเพราะฉะนั้นผมไม่สามารถจะเปรียบเทียบกันได้จริงๆว่าเฮ้ยความนิยมหรือเรตติ้งอะไรมันเยอะกว่ากันได้เพราะรูปแบบการฉายเนี่ยมันแตกต่างกันแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกได้ว่า Last of Us เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันเพราะว่ามันมีบันทึกเอาไว้นะครับว่า3ชั่วโมงแรกที่ The Last of Us เข้าฉายเนี่ย ซึ่งมันเข้าฉายแค่ตอนหรือ2ตอนผมจำไม่ได้น่าจะ2ตอน2ตอนแรกของ The Last of Us ที่เข้าฉายเนี่ยนะครับช่วง4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยแค่3ชั่วโมงเนี่ยมีคนดูไป233ล้านนาทีมันเยอะมากเหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นแค่2ซีซั่นก็คือ2ชั่วโมงใช่ไอ้2ตอนแค่2ชั่วโมงใช่ไหมแต่มีคนใน3ชั่วโมงแรกดูไป233ล้านนาทีและถ้าคิดทั้งสัปดาห์ จะมีคนดู The Last of Us 2ตอนแรกอะไปถึงสิ้น837ล้านนาทีกันว่าง่ายๆก็คือคนดูก็เยอะนะ800กว่าล้านเนี่ยในแค่2ตอนนะอย่าลืมนะว่าเวลาจำนวนชั่วโมงจำนวนของคนดูจำนวนเวลาดูมันอยู่ที่จำนวนตอนด้วยใช่ไหมถ้าคนดูเยอะจำนวนคนดูเยอะจำนวนตัวตอนเยอะด้วยก็แปลว่าเฮ้ยคนก็อาจจะดูจำนวนตอนก็อาจจะเป็นคนเดิมอ่ะแต่ดูจนจบใช่ไหมแต่ถ้าจำนวนตอนมันน้อย แล้วมีคนดูเยอะก็แปลว่าคนมาดูเรื่องนี้เยอะมากๆเพราะว่าจำนวนตอนมันน้อยแต่ว่ามันก็เปรียบเทียบกันแบบเป๊ะๆลำบากแต่ก็จะบอกว่าเฮ้ย The Last of Us ก็ไม่ธรรมดานะเพราะสัปดาห์แรกของเขาเขาล่อไป 837 ล้านนาทีนะให้สรุปแล้วกันก็คือถือว่า Fallout เนี่ยแรงจริงแรงดี แต่ว่าก็ไม่ถือว่าแรงแบบมหัศจรรย์อะไรมาก เพราะก็จะมีอวตาร The Last Airbender ที่พอจะมีคู่ปรับคู่แข่งกันได้นะครับ แต่ว่าก็ดีกว่าแบบพวกซีรีส์แบบพันแบบ Three Body หรือแบบ The Gentleman ที่พอเป็นกระแสก็จะเห็นอยู่ประมาณ 1,600 หรือ 1,800 ล้านวิว เอ้ยไม่ใช่ล้านนาทีโทษทีถ้าผมพูดล้านวิวผมอาจพูดผิดนะต้องเป็นล้านนาทีนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพูดผิดระหว่างทางนี้นะครับ คิดว่าน่าจะช่วยให้เข้าใจง่ายๆมาว่ามันแรงแต่มันอาจจะไม่ได้แบบว้าวซ่ามากมาย หรือไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ไม่ใช่อะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับ Fallout นะจ๊ะสปอนเซอร์ยังไม่มี แต่วันนี้ขออนุญาตที่โฆษณาของตัวเองไว้ก่อนนะครับสำหรับพื้นที่ทางด้านขวาของจอภาพยนตร์ตรงนี้นะครับ รวมถึงการที่จะพูดโปรโมทในไลฟ์ของตีลังกาดูหนังนะครับ ก็ราคาเดือนละ 999 บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาเบาๆมาก เราจะพูดสินค้าของคุณ พูดชื่อของคุณ แล้วก็สินค้าของคุณเนี่ยก็จะอยู่ด้านขวาของจอแบบนี้นะครับ ตลอดเวลาที่เราพูดคุยกันเลยนะ อาจจะมีสินค้าของท่านอื่นๆ หรือว่าสินค้าของผม หรือ message ที่ผมจะมาก็จะมีวนมาด้วย แต่ว่าสินค้าของคุณจะได้มีอยู่ตรงนี้ พื้นที่ต่างๆ ที่อยากจะโฆษณาต่างๆ ถึงสินค้า ถึงร้านค้า ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอก จริงๆก็เป็นอะไรก็ได้อะจะพูด จะ message จะเป็นเพลงอะไรก็ได้ ถ้าสนใจอยากจะโปรโมทตรงนี้ เดือนละ 999 บาทนะครับ แล้วเราไลฟ์กันอาทิตย์ละ4วันอาทิตย์ละ2วันอ่ะ คุณก็ได้กี่เท่าไหร่2 4 8 8ไลฟ์แล้วก็ไหนจะหันไปเป็นเขาเรียกว่าหันไปเป็นพวกคลิปไฮไลท์ต่างๆอีกอะมันก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ ถ้าใครอยากสนใจติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ด้านข้างนะครับ หรือไลน์ด้านข้างนะครับ หรือว่า Facebook ตีลังกาดูหนังก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดต่างๆ ไปให้คุณนะครับ แล้วก็สบายๆที่เราสบายๆนะ 999 บาทต่อเดือน 8 ไลฟ์เต็มๆนะ ได้พูดได้เห็นขึ้นได้ชื่อรูปทำให้คนดู 1,000 2,000 กว่าคนของเราเนี่ยได้เห็นคลิปของคุณแล้วถ้าคลิปไฮไลท์ไหนมันเปรี้ยงขึ้นมาเนี่ยโอ้โห 5-6 หมื่นเลยนะมันก็มีบ้างอยู่เหมือนกันก็คุ้มค่าอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับพื้นที่ด้านนี้ 999 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ